เอาละกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ช่องเซฟคนดีกับผมเซฟคนดีคนเดิม ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของไอเซฟด้วย ก็อย่าลืมกลุ่มไลน์อันนี้เอาไปแจ้งเตือนคลิป แต่คุณนั้นอย่าไปส่งอะไรแปลกๆ หรืออย่าไปสแปมหรือก่อกวนในกลุ่มเด็ดขาด ไม่งั้นคุณจะโดน
เตะออกจากกลุ่มแบบไรได้
แล้วก็ผมนั่นได้ทำการทำเสื้อทีเชิ้ตมาขายนะฮะ เสื้อนี้คือเขียนว่ากูทำเพื่อพ่อแม่เนาะ เออใช่ ซึ่งเสื้อเนี่ยมันชื่อว่าทำเพื่อพ่อแม่เนาะ ก็อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะครับ5 Robux เองทุกคนสงสารผมหน่อย ผมไม่มี Robux จะใช้ ซึ่งดูแล้วเนี่ย คุณเหมือน คุณเห็นเหมือนผมไม่เคยเล่นใช่ไหมในเนี้ย แต่จริงๆกูไม่เคยเล่นแหละ
กวนตีนขมับแม่ง
แต่ผมเคยเล่นในอีกรหัสหนึ่งมาแล้ว ผมจะขึ้นคลิปไว้ให้นะครับ แล้วก็ อะไรกูจะพูดอะไรนะ
2,000 years later.
กูลืมว่ะ เอาเป็นว่าช่างแม่งเถอะ ซึ่งเริ่มมาเนี่ยเราจะมี ปืนก๊อกมาให้นะครับก็คือปืนพกของเราโอ้ท่าดีอย่างเฟี้ยว เดี๋ยวผมจะซื้อกระสุนสักหนึ่งกล่องนะครับ อ่ะแล้วก็เขาให้บอก start running อันนี้คือเป็น tutorial ใช่ไหม สอนกูทำไมกูเคยเล่นมาแล้ว เอ้ยไปดิ โอเค tutorial น่าจะจบแล้วมั้ง จบยัง เฮ้ยกล่องโอ้โหไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน ไม่เป็นไรไปเอากล่องข้างหน้าก็ได้ครับ อย่าเอากล่องตรงนี้ก็ได้ ซึ่งถ้าเราเห็นแสงสีเขียวๆนี่มันก็คือกล่องนะแต่ทุกคนก็ระวังให้ดีเพราะว่าตรงกล่องนั้นอาจจะมีซอมบี้ดักอยู่แบบนี้นะฮะ เข้าไปนี่ headshot ไม่ใช่ headshot Q อย่างเฟี้ยวอ่ะ นี่ kill เลยหนึ่งตัว reload ลูกศูนย์ P double kill triple kill อย่างเทพ quad kill headshot เป็นด้วยเป็นไง mega kill mega kill ไม่คนเล่นเอาไปถูกไกลถึงนี้แล้วก็มีเลือดด้วยนะเกมนี้ก็แล้วก็ mega kill อีกสองตัว mega kill headshot ด้วยเมื่อกี้ ก็ mega kill แถม headshot ด้วยนะเมื่อกี้ โอเคแล้วก็กด reload กระสุนไปก่อน โอ้ lag มาก ซึ่งอ๋อกูรู้แล้วกูจะพูดอะไร คือกูจะเล่นในเซิร์ฟวีนะไม่ถ้าเกิดกูเล่นในเซิร์ฟธรรมดากูอาจจะ lag ได้ แล้วก็คลิปเนี่ยอาจจะมีความเกรียนมากขึ้นด้วยแล้วก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปนานเพราะว่าใกล้จะเปิดเทอม2แล้วแล้วก็เราสามารถเก็บทองตามพื้นไปซื้อพวกปืนกับ คลาสได้ด้วยนะ โอเค กูจะเก็บให้ทั่วเลยแล้วกัน ซึ่งปืนที่ผมคิดว่าผมจะซื้อในตอนนี้น่าจะเป็นปืนนี่ฮะ MP5 แค่10ทองเอง เดี๋ยวผมเก็บหาทองเก็บก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมซื้อกระสุนมาอีก1กล่อง แล้วก็ปีนขึ้นไปดูข้างบนด้วยเผื่อจะมีทองให้ผมสัก 2-3 ก้อน นี่ไง เจอแล้ว1ที่ ไม่ใช่1ก้อน 1ที่1ก้อน 1แท่ง 1แท่ง ก็ดูให้คุ้ม เอ้ย อันนี้มีข้อความ They slow but they never stop พวกมันนั้นช้าในตอนเช้า แต่พวกมันจะไม่หยุด
เออกูก็จะไม่หยุดฆ่ามันเหมือนกัน
เอ้ย อันนี้อะไร ซอมบี้เหรอ ไอ้เฮียนี่ตีแรงแน่นอน กูไม่ต้องอ่านหรอก Nothing here we move to forest ค่ะโอ้ไม่มีเฮียอะไรเลย มันบอกมาไม่มีอะไร พวกเราจะมุ่งไปที่ป่าช้าอเมซอนป่าอ้อยป่าอะไรก็ไปเถอะ มันบอกไม่มีอะไรจริงไหมเนี่ย โอ้โห ไม่มีเฮียอะไรก็จริงแหละ อือหือ มีซอมบี้ด้วย นะ มันต้องเดินกูคิวแบบโอ้ยฆ่าไม่ตายด้วย ไปโดน headshot ไปพวกมึง ในป่ามันมีกล่องนะ แต่กูขี้เกียจกล่อง เอ้ย ขี้เกียจเก็บกล่อง headshot แบบแม่นๆ เมื่อกี้โคตรเฟี้ยว เว้ย กูเห็นเงากล่อง นี่ไง ได้เลยได้กระสุน ในกล่องเรามีโอกาสได้กระสุนกับ กระสุนกับแล้วโอ้ยโดนตี กระสุนกับ เงิน150แต่ถ้าเลือดเราเหลือ1หัวใจเนี่ย เราก็จะได้ หัวใจ โอ้ยเกือบ ตัวเหี้ยอะไรอยู่ในป้ายเหรอ อยู่ในป้ายเหรอ โอ้ยฮะ กูยิงไปโดนตัวไหน ไอ้เหี้ย กูยิงตัวเทาแม่งโดนตัวอยู่ข้างหลัง โดนกูคิวไปอีกหนึ่งตัวไป เกือบโดนตี กูเกือบโดนมาไม่โปโกะแล้วทุกคน โอเคเรามาถึงป่าอเมซอนชายแดน โอ้โห ขนาดเล่นในเซิร์ฟยังอะไรขนาดเนี้ย เล่นในเซิร์ฟธรรมดาจะเป็นยังไงวะ เก็บทองไป นี่เลือดแป๊บเดียวเลยเท่านี้นะ med kit เราต้องใช้500 บาทหา ผมลืม ซึ่งผมมี200เอง ไม่เป็นไรเราก็ซื้อกระสุนแทนก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปหาเลือดเอา มั้ง นี่ก็จะอยู่ในป่าช้าที่มืดสนิท พร้อมกับแหลกสนิทด้วย เอาล่ะเราเตรียมตัวแล้วก็วิ่งไปเลย ทุกคน ซึ่งในป่านี้มันก็จะแหลกแปลกๆนะฮะ ใช่ มันแหลกแปลกๆ แล้วพวกซอมบี้ก็ตายไวแบบแปลกๆด้วย ในป่านี้มันแหลกแปลกๆ เพราะฉะนั้นพวกซอมบี้ก็ต้องตายไวแบบแปลกๆด้วย มองหากล่องให้ดี มองไปผิดทางเว้ยฮี ยิงไปให้ดับเอ้ยยิงแบบรัวๆปั๊บปั๊บปั๊บเมื่อกี้เห็นไหม เก็บกล่องได้อะไรได้เงินร้อยโอ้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 ย เดี๋ยวเมื่อกี้กูโดนตีแต่ทำไมไม่เป็นไรวะ แล้วก็ถ้าเราเก็บกล่องเรามีโอกาสได้อย่างอื่นนอกจากหัวใจนะถ้าเลือดเราเหลือหนึ่งดูดีได้ เงี้ยได้หัวใจสวย อย่าขวาง มึงอีกตัวอุ้ยไม่ตาย ไม่เป็นไรเก็บกล่องโอ้ได้กระสุนสวย ไม่ต้องซื้อกระสุนแล้วมั้งเนี่ยกระสุนมันเก็บตามกล่องได้ หลบแบบดิหลบแบบดิจิตอล โอ้ยยิงผิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ ไอ้เหี้ยกูจะยิงตัวหนึ่งโดนตัวหนึ่ง อะไรวะ ไป headshot ตายเปล่าเมื่อกี้ ไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้ เฮ้ยยะ เต็มหน้ากูเลย แม่งดักหน้าดักหลัง จุ๊บ เนี่ยมีโอกาสได้อย่างอื่นนะถ้าเลือดเราเหลือหนึ่ง หากล่องก่อน แต่กล่องอาจจะหมดแล้วเปล่าวะ แต่ไม่เป็นไรถ้าเราไม่เจอกล่อง ไอสัตว์กูตัวระเบิดคือกูกำลังบรรยายพระไอ้กูกำลังบรรยายอยู่เลยจู่ๆมันกูก็โดนตีแบบตึงๆ ไม่เป็นไรกูจะล้างแค้นให้กูโดยการยิงเพื่อนพวกมึงไป คิวหนึ่ง double kill triple kill ข้างหน้ามี quad kill mega kill mega อุ้ยเอา mega kill นี่ว่ะโดนเมไอ headshot mega kill headshot ชอบ headshot mega kill เอ้ย headshot mega kill mega kill กูชอบว่ะกูชอบว่ะ mega kill mega kill headshot mega kill mega kill เกือบโอเคเรา reload กระสุนแล้วมาตรงนี้ละ เราขาดทองอีก7เราจะซื้อปืนใหม่ได้แล้วนะครับทุกคน โดยที่ในคลิปนี้กูไม่รู้ว่าเป้าหมายกูจะถึงตรงไหนกูไม่รู้ช่างแม่ ดูให้ดีเผื่อมีทองตกอยู่เพราะผมเคยเห็น ตกใจหมดนึกว่าอะไรเอ้ยทำไมเงินกูเพิ่มมาเมื่อกี้ อีกหนึ่งก้อนอีกหนึ่งแท่งไม่ใช่ก้อนแอบกูไม่เนียนหรอก แอบซื้อกระสุน โอเคเราจะมาซื้อปืนใหม่กันฮะ ซึ่งปืนใหม่ของเราชื่อว่า MP5 เนาะ จัดมาเลย10ทอง ต่อไปMP7 เนาะ40ทอง เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ซื้อ ที่เราได้ MP5 มาแล้ว ทำไมมันไม่เหมือนในรูปเลยวะ ไม่เป็นไรขอให้มันยิงแรงก็พอ แต่มันก็แรงอยู่นะ เท่าที่ผมเคยใช้ในอีกรหัสหนึ่งอะ ผมจะโดดลงหน้าต่างไปเลยเนาะ ถือปืน MP5 ขึ้นมาแล้วเตรียม ต่อสุดๆแล้วกัดกัดกัดไอพวกซอมบี้ได้เลย มุ่งหน้าเข้าป่าอ้อย มาดิมาดิมาดิกูมีปืนรัวเว้ยกูมีปืนรัวมาดิกูไม่กลัวแล้วกูไม่กลัวแล้วคราวนี้คราวนี้กูไม่กลัวมีปืนรัวเว้ยมีอะไรกันอีกรอบนึง
ตอนนี้ไอเซฟกำลังเบียว Rambo.
คราวนี้เต็มเหรอเต็มตรงนี้เลยเหรอฮะคราวที่แล้วทำอะไรกูคราวที่แล้วมึงตีใครฮะมึงตีใครฮะคราวที่แล้วมึงตีใครมึงตีใครคราวที่แล้วมึงเจอกูเจอกูหลบแบบนี้ต้องด้วยสกัดสกัดสกัดกูเป็นอะไรเนี่ยไม่รู้แต่ที่รู้ยิงยิงยิงหมดยิงหมดไม่สนลูกใครเลยตอนนี้ <laughs> แม่งได้ของใหม่แล้วแบบโคตรปวดอ่ะมาดิมาดิมาดิ อย่าขวางทางอย่าขวางทางโอ้โหโดนตีไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูล้างแค้นล้างแค้นกูแค้นโดยการยิงเก็บกล่องมาตึงๆได้กระสุนเลยสวยๆข้างหน้ามีอย่างเดียวด้วยกัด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  ตัวไหนขวางตัวไหนขวางฮะตัวไหนขวางยิงหมดเลยนี่นี่เอาเงินมาเอาเงินมานี่ดูกัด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 มันอย่างมันนะ โอ้กระสุนหมดกระสุนหมดเกือบโดนมามีปะโกะเลย
6.5 hours later.
แล้วกูจะตายไปเพราะกูห้าเว้ย ไป เฮ้ยแต่ก่อนไปขอปรับเสียงก่อน โอเคกูปรับเสียงเสร็จแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะต่างจากเดิมหรือเหมือนเดิมถ้าเอ้ยก็บอกกูด้วยไอ้นี่ skill อะไรกูไม่เคยใช้ไม่รู้แต่ที่กูรู้เลย lag ชิบหายไอ้มึงทำกู lag ใช่ไหมฮะกูจะทำให้มึงลดประชากรแล้วกูจะได้ไม่ lag ไอ้ตัวสีเขียวนี่คือซอมบี้พิษใช่ไหมที่มันตีแล้วเราจะหน้าจอเป็นสีเขียวอะใช่โอเคมึงทำกู lag เพราะฉะนั้นกูจะลดประชากรพวกมึงให้กูหาย lag อยากวางเจ้ากล่องโอ้ยบอกเสียพอละเสียพอแต่มันไง สมมติเดี๋ยวรอยิงรอยิงตรงนี้ ไปหมด คือเราไม่จำเป็นต้องเดินก็ได้นะปล่อยให้มันเดินนะแต่ว่าที่ผมจับไอ้ตรงนี้ไว้เพราะว่าผมจำเป็นต้องควบคุมทางเนาะ เก็บกล่องเอ้ยมึงต้องลดประชากรให้กูหาย lag เว้ยมาแอบอะไรตรงนี้ฮะไอ้จักรนอนเหรอโอ้ยเกือบโดนตีเฮ้ยถ้ากูโดนตีเมื่อกี้นะกูบอกเลยกูหายแน่นอนมึงดูเลือดกูดิเดี๋ยวสองแล้วมันตีสองไอ้ตัวนั้นอ่ะมันตีทีหายไปสองเลือดเลยเว้ยสองหลอดเฮ้ยไอ้จักรนอนอันตรายจักรนอนอันตรายยิงจักรนอนก่อนเฮ้ยเดี๋ยวจักรนอนตัวนึงได้กูหลบไปข้างล่างก็ได้เฮ้ยกูสาดกระสุนไปแป๊บเดียวจาก100กว่านัดกูเหลือแค่29แล้วเหรอวะทำไมมันไวจังวะไปออกไปเอาเงินให้กูซื้อกระสุนเลย กากระสุนเท่าที่กูมีทั้งหมดกูไม่กลัวกระสุนหมดก็ช่างนี่มัน จักรนอนตายกูยิงตัวอื่นได้จักรนอนเฮ้ยกองกูแปลกองก่อนเจักรนอนตายเกระสุนเพิ่มตรงนี้ขอกระสุนหน่อย หลบไปเกือบหลีก แตกโอ้แตกสองเลยกระสุนสะท้อนกระสุนทะลุเลย กาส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 กา โคตรมันอ่ะกูจะไปตรงนี้มันอะไรกว่าเดิมไหมมึงลดประชากรให้กูหายอย่างนี้เลยมานี่ถ้ามึงไม่ลดเดี๋ยวกูลดให้มึงเองไม่ลดกูลดเองไม่เป็นไร นู่นตังขึ้นผ่านแล้วโอเคสวยเดี๋ยวไปซื้อผ้าพันแผลได้ ซื้อกี่อันดี2อันไหมโอเคตอนนี้หายแล้วกันอย่างน้อยก็กลับมาสภาพปกติไม่ลื่นมากแต่ก็ยังพอเล่นได้อยู่ น่าจะเป็นเพราะกูลดประชากรซอมบี้มากเกินไปมั้งแต่กูก็จะลดต่อไปแล้วกัน กูไม่สนแล้วกูจะลดต่อไปลดต่อไปกูไม่ใช่นายกกูคือเซฟคนดีไม่ใช่นายก อย่า อุ้ยกูไปไปมากูเสียคอแล้วตอนนี้มีเงิน 1.5K 1.6 แล้วเว้ย มึงหลบแบบดิจิตอล แป๊บเดียวกูมาถึง800 เมตรแล้วเหรอวะ พร้อมกับเงิน 1.6K reload ลูกกระสุนรอเลย กระสุนกูมี 30 นัด แล้วก็เหลืออีก 10 magazine สำรอง ถ้ากระสุนหลัก 30 นัดกูหมด ก็คือกูจบเกมได้เลย เพราะกูจะไม่ล่า ไม่ได้กาซอมบี้ต่อไป เกมีเงิน 1.7K กันเหรอ งั้นขอเก็บทองตรงนี้ต่อไป It red gate view it ladder ladder อะไรอ่านไม่ออก มันเป็นสิ่งที่ดีอะไรอ่ะ ช่างแม่งเลย But they are not stopping เพื่อใช่พวกมันไม่หยุด ถ้าพวกมันไม่หยุดตีกู กูก็จะไม่หยุดตีมันเหมือนกัน แต่กูไม่ได้ตีธรรมดา กูสาดกระสุนให้มันแดกเป็นอาหารเช้าเหมือนซีเรียลไง หลบกูไม่ได้หรอกไอ้พวกทอง เฮ้ย ไม่มีแล้ว ไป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  ชั้นบนนี่ขึ้นไปไม่ได้นะฮะ ถ้าผมลืมบอก ไอ้ตรงนี้ผมลองยิงไปแล้ว 3 4 5 นัด มันไม่เป็น เอ้ย 3 4 5 วิมันไม่เป็นไรด้วย ไอ้ประตูพวกนี้ก็เหมือนกัน ไม่เป็นไร หรือมันต้องเอาปืนแรงๆมายิงวะ ไม่รู้ใครรู้บอกกูด้วย เหมือนเดิมแหละ โอเคเราก็จะไป ร้านอะไรเนี่ย Ammunition นะฮะ กระโดดเข้าไปตรงนี้มีทองไหม โล่งโจ้ง เจอเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นคลาสเนาะ อาชีพ แต่ผมจะไม่ซื้อตอนนี้แหละ ขี้เกียจ <laughs> ตรงนี้ไม่มีกระสุนเนาะ เอ้ย ไม่มีทองเนาะ ดูแล้ว อันนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะ ไม่รู้มันทำอะไรได้นะฮะ ใครรู้ก็บอกผมด้วย ซึ่งมันใช้อะไรนะ ทองใช่ไหม 100 อัน แล้วมันซื้อยัง แล้วมันต้อง อ๋อ กล่องนะฮะ 150 ทองเหรอ แล้วทำไมสิงโตกูเป็น uncommon วะ ราชสีห์กู อ๋อ โดนซอมบี้กัดตายก่อนไง เฮ้ย พอ เราซื้อ med kit ได้2 อัน เราไม่ซื้อเผื่อนะ เพราะเดี๋ยวเราเหลือเงินอยู่ เราซื้อกล่องกระสุนไป 3 กล่องเลย ไหนมี โอเค มี30กระสุนหลักแล้วก็70 magazine สำรอง เดี๋ยวเราฮิวก่อน เมื่อกี้ทำไมไม่หิววะ ไม่เป็นไร ไปต่อ แหลกแหลกซึ่งด่านนี้จะมีซอมบี้อ้วนๆนะมันจะเป็นซอมบี้ระเบิดเนาะ ถ้ายิงมันจะระเบิดเลย ถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆมันตอนระเบิดมันก็จะแหลก แล้วก็ตายด้วย โดนรอบเดียวระเบิด โดนรอบเดียวตายไอ้ระเบิดใช่ไหมวะ ไม่รู้ว่าตอนนั้นกูเลือดเหลือ 2 น่าจะ damage 2หรือไม่ก็ 3ไม่รู้ว่ากูจะลบล้างประชากรพวกซอมบี้ให้หมด เพื่อที่จะทำให้กูนั้นไม่แหลก Juggernaut ออกไป นี่ โอ้โหเกือบโดนระเบิด เฮ้ยกูเห็นแสงกล่อง กล่องอยู่ไหนบอกมา กล่องอยู่ไหน เอ้า อ๋อ นี่ได้พอดีเลย เมื่อกี้ฟุกเปล่าวะ กูริมขอบๆก็ได้ ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนเอออยู่ใกล้เกิน โอ้โห 2 damage แต่กูเสียเลือดไป 2 damage เลยเหี้ยแม่ง 2 หลอดอะเลือดกูหายไป เออแต่ไม่เป็นไรก็เป็นการทดลองให้ทุกคนดูจะได้มีประโยชน์ต่อไป ไม่รู้มีไหมไม่รู้มีไม่มีแต่ถ้ารู้กูเสียเลือดไปแล้ว 2 หลอดกูโอ้ยกระสุนหมดนี่ชิบหายกระสุนหมดแบบกูไม่ได้ตั้งตัวเมื่อกี้ แต่กูเอาไอ้ซอมบี้ระเบิดก่อนเดี๋ยวเผื่อไปยิงมันใกล้ๆกองกองกองลงไปไอ้พวกซอมบี้กูจะไปเอากล่องกูกล่องสุดที่รักของกูกูจะเอาทั้งกระสุนทั้งเงินโอเคคราวนี้ได้เงินสวยแล้วไปซื้อผ้าพันแผลไอ้แม่ med kit มันคือผ้าพันแผลขนาดใหญ่หรือกล่องชุดปฐมพยาบาลวะเอออย่าไปยิงมันเดี๋ยวกูตายคาที่ med kit ก็จะเป็นชุดปฐมพยาบาลมั้งน่าจะใช่ก็ผมเดามั้งระเบิด headshot 66 damage เลยเหี้ยพูดอะไร แต่กูยิงรอบเดียวมันก็ตายไหมวะกูไม่ต้อง headshot Juggernaut ออกไปกูเอากล่องมึงด้วยอ้ากล่องกูไอ้ Juggernaut เวนมึงทำให้กูไม่ได้กล่อง เออ ตัวก่อนกูจะรีโหลดกระสุน คราวนี้มาไกลมากโอ้ยอย่าไปทักเดี๋ยวกูตายตรงนี้ อ้าวเฮ้ยไม่มีกระสุนนี่เอา off ammo เก็บปืนดิเก็บปืนแล้ววิ่งอย่างเดียวแล้วคราวนี้อดล้างเผ่าพันธุ์ซอมบี้อะอดล้างเผ่าพันธุ์ซอมบี้เลยกู ไม่ได้วิ่งต่อไปก็ได้ วิ่งหลบๆแบบนี้ก็ได้เว้ยไม่เป็นไรหรอก อดล้างประชา แม่งโดนไอ้ซอมบี้กดตีกูหน้าเขียวแล้วก็โดนไอ้ซอมบี้ Juggernaut ตบส่งท้ายแล้วกูกลายเป็นขี้เลย <laughs> ศพกู แล้วได้อะไรเนี่ย มันคืออะไรวะ โอเค ไม่รู้แต่ที่รู้ตอนนี้กูแสบคอแล้วกูอยากพักมากแล้วคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะทุกคน ก็เจอกันใหม่กันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย อ่ะ แล้วกูก็จะไปล้างเผ่าพันธุ์ซอมบี้ต่อแล้วหลังจากจบคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
อะไรนะ ดูคลิปจบแล้ว แต่ยังไม่กดไลค์กดติดตามมันเหรอ รีบกดไลค์กดติดตามก่อนที่จะได้ไปคุยกับลับม่วงซะ